ครับ เจ้าภาพครับเจ้าภาพครับ
ว่าสิซื้อโทรศัพท์มื้อนี้ก็เลยบ่ทันได้กล้าซื้อดอก
เชิญครับเชิญครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ
<chuckles>
เจ้าภาพเชิญครับได้ยินเสียง
ซื้อเลข ซื้อเลขก็เบิดหลายบาทล่ะ
ครับ
โอ้ย เสียดายให้เว้ย
งวดหน้าเอาไหม
งวดหน้าเอาไหม
ครับ
บ่ได้ซีเรียส ตอนนี้เขาเจ้าเก็บขึ้นไปแล้ว
ครับ
ถืกงวดก่อนคือเก็บขึ้นไปแล้ว <laughs> งวดนี้เพิ่นเก็บขึ้นไป งวดหน้าเอาขึ้นมา บ่ต้องไปซีเรียส กานต์ชัยได้จักแสนมื้อนี้ ฮะ
ได้หมื่นสองหมื่น
โอ้ หมื่นสองหมื่นบ่กล้าซื้อหลายบัดติ
ว่าเลิกแล้ว
เออ บ่เป็นหยัง ถือว่าธรรมดาดา มาดูอันทีมปลาลูกคอกแต่งหน้า วันนี้ใครจะสวยกว่าใครล่ะ อีน้อง อีแนง อ่ะ อันนี้มันไม่ฉลูใช่ไหม ไม่ใช่ฉลูใช่ไหม
ฮะ
อันนี้มันไม่ใช่ฉลูใช่ไหม
ฉลูคืออะไร
ฉลูใส่เพชรอ่ะ ใส่คริสตัลอ่ะ
ไม่ ไม่ ก็เหมือนกับของแบมเลย
อ๋อ ไซส์ของฉัน ของฉันโดยตรง โอ้ย สลบสไลด์ไปตามๆ กัน
ไปถามถึง
สลบสไลด์ไปตามๆ กัน เลขบ่ถืกกันดอก
งานฟรีครับ งานฟรี
แฟนคลับ FC ก็มาหลายให้เนาะ จักว่ามาแต่บ้านใดเมืองใดแน่ แตกโจนโจนอยู่
หมอลำดีหมอลำใหญ่ หมอลำดี
เอา อันนี้แม่นมาแต่ไสซั่น ฮะ ฮะ
เบิดไปน้อยครับ
น้องเปา
ครอบครัวใหญ่ครับ ครอบครัวใหญ่ครับ
มาทำอะไรอะ
ครับ
มาเล่น เอา ทำไมไม่เต้นไม่ดีดนำเพิ่นล่ะลูก ไม่เต้นไม่ดีดกับเขาอะ ฮะ
น้องเพิ่งอายุ 13 ยังไม่กล้าแสดง
อ๋อ ไม่กล้าแสดง ยังอายอยู่ใช่ไหม
เอาไปเรื่อยเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา
ค่อยไปค่อยเป็นแม่นบ่
ครับ นี่ครับ
มานะ มานี มาโนไปทางไหน มโน มานะ มโน มานี มานะ
มีการสร้างสาธารณสถานให้แก่วัด ผู้วายชนม์หรือผู้ที่ทำบุญมานี่นะครับ ให้แก่สถานที่ต่างๆ นะครับ เพื่อเป็นอนุสรณ์ แต่ว่ามื้อนี้ครับ ทางเจ้าภาพก็ได้สร้างสิ่งปลูกสร้างหรือการบำรุงพุทธศาสนา ก็มีหลายๆ คน
จักว่าบ้านใดเมืองใดแน่เนาะ มาหลายให้คนก็ได้ โอ้ย
มอบของต่างๆ ตามที่มีความจำเป็นต้องใช้ มีความจำเป็นต้องใช้ว่า
มื้อนี้คือสิบ่ทันได้มีผู้หมานดอกติเนาะมื้อนี้
นะครับ ก็สิมีมอบสิ่งของต่างๆ ให้
มาคือกรุงเทพฯเนาะ คันเฮาไปกรุงเทพฯจั่งหมานเนาะ
แล้วแต่สถานที่ต้องการสิ่งของชิ้นไหนครับ ครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาครับ ช่วงแรกนี่ครับ
ป๊าด ยายปวงลาวคืออ้วนคักแท้ เป็นตาอยู่ยากให้ ขี้โพนแม่เป็นตาหยอแตกโปะ
ให้กับ วัดทักษิณารามบ้านนาเชือกครับ ขอเชิญผู้ใดเติมผีแก้วครับเป็นผู้รับมอบครับเชิญด้านหน้าเวทีครับ ตรงนี้เลยครับอาเจ้าภาพครับเชิญครับ เชิญเชิญเชิญด้านนี้ครับเชิญด้านหน้าเลยครับ
กี่วันล่ะหลวงปู่เอ
ตากล้องเขาใส่บนนอกตากล้องเขา
กี่วันล่ะ
อยู่ข้างล่างสิ
เออ
เชิญครับ เป็นเงินบำรุงพุทธสถาน
ไม่ก็เออก็รวบตึงปกติที่เธอทำอะไรแล้วก็ปล่อยข้างหน้าไว้นั่นแหละ
เจ้าภาพของพวกรู้เลย เพราะว่าเจ้าภาพก็ได้แจ้งมา ขอบคุณครับขอเสียงปรบมือครับ
เฮ็ดจั่งใดก็สวยดอกว่าแต่ยิ้มออกหน้าเวทีน่ะ
ขอไปขึ้นเลย
เฮ็ดทรงผมสวยๆออกหน้าเวทีบ่ยิ้มก็บ่สวยเดะ
ต่อไปครับวัดป่านาเชือกพัฒนารามครับ
ออกหน้าเวทีต้องยิ้มค่ะ
รับมอบโดยผู้ใหญ่ยุทธนัยสุทธิเทพครับ
นางก็จะสวยโดยปริยายเลยจ้ะ กินแจ่วกะออกหอนท้อง
เชิญครับ ไปยังไงครับไปยังไงผู้ใด ต้องอยู่ครับผมเชิญครับ
โพดโพบักโมบักแตง
ครับลำดับต่อไปครับวัดบุญรังสุทธารามครับรับมอบโดยผู้ใหญ่แดงวรรณวิชิตครับ เชิญครับ
ว่าสิซื้อโทรศัพท์มื้อนี้เลยบ่ทันได้กล้าซื้อซ้ำ ไปซื้อเครื่องใหม่เพราะว่าเครื่องนี้ เอามาถ่ายคลิป ช่วยกัน สิซื้อใหม่แฮ่งบ่ทันได้กล้าซื้อ ว่าสิกล้าซื้อมื้อนี้ล่ะแต่ว่าเบิ่งก่อนมื้ออื่นต้องไปคิดชั่งใจเบิ่งก่อน สิกล้าซื้อหรือบ่กล้าซื้อซั้นเดะ
ลำดับต่อไปครับวัดหนองเราครับรับมอบโดย
เทิงเสียดายเงิน
คุณพ่อสมภาเสาระครับ
เครื่องหนึ่งก็แต่ว่า
คุณพ่อสรแก้วรับมอบแทนครับเชิญครับ
บ่แม่นน้อยหมื่นเนาะสู 40,000 50,000พู้น ครึ่งแสนพู้นเว้ย
ขออภัยครับพอดีเล่ามา
โพดโพจริงๆ
โครงการหัวใจนักสู้ครับ
เด็กน้อยมันก็ร้องส่ำเด็กน้อยล่ะเนาะ ร้องก็ได้
ลำดับต่อไปครับวัดป่าโคกดินแดงบ้านเราเหนือครับรับมอบโดยคุณพ่ออุดมเทียบผาครับ สำหรับวัดป่าโคกดินแดงนี่นะครับเป็นวัดที่คุณแม่สมรจิตครับส่ง บุตรชายไปเรียนบวชเรียนเขียนอ่านจนจบปริญญาธรรม9ประโยคองค์แรกและองค์เดียวของวัดป่าโคกดินแดงอำเภอนาเชือกของเราครับน่าภาคภูมิใจครับผม ปัจจุบันนี้ยังบวชอยู่นะครับท่านก็ต้องสึก ลำดับต่อไปครับ
มานำหมอลำบ่แม่นว่าจ่อยเดะเนาะ
โรงเรียนชุมชนหนองเราเหล่าขวัญครับรับมอบโดยคุณอภิญาบุญจันทร์ครับ
มานำหมอลำเท่าใดแฮ่งอ้วนแฮ่งสนุกกินสนุกนอน
เป็นเพื่อนกับ
กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน
เข้าเรียนขอมาว่า
มันก็เลยอ้วน เขาว่านำหมอลำไปนำหมอลำคือบ่จ่อยพะนะว่า ก็บ่จ่อยแหล้วกินแล้วก็นอนเนาะ
เป็นเจ้าหน้าที่ครับ
กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน
นั่นแหละครับ เป็นเครื่องดนตรีครับทางอำเภอเป็นขอมานะครับเนาะ
น้องเบียร์ น้องมโนน้องมานะ มานี่ มานิมานา
จากเลยครับตากล้องจากไล่แบบนั้นจากเลยครับ
มานิมาโน
โรงเรียนชุมชนบ้านเล่าน้อยบันเนี่ยครับเป็นโรงเรียนที่คุณแม่สมรจิตเพิ่นไปร่ำเรียนมา
มานะ มโนมานี่
ตั้งแต่ประถมจนฮอด
มโนมานิมานา
นะครับ เป็นโรงเรียน
มานะ
เก่าโรงเรียนแก่ของเรานะครับเนาะเป็นโรงเรียนแรกโรงเรียนเดิมที่เราเติบใหญ่มาเป็นสถานศึกษาที่ให้ความรู้ครั้งแรกของเรานะครับ
โอ้ย กูละบ่ส่วง
โรงเรียนชุมชนบ้านเล่าร้อยหมันครับตะกี้คือว่าโรงเรียนบ้านเล่าซื่อๆนะครับวันนี้ก็
กูบ่ได้ส่วงอีนี่ ลูกน้องครูเอ
มันมีสองชุมชนก็เลยเพิ่มชื่อเข้าไปนะครับ ต่อมาครับการโรงเรียนนาเชือกวิทยาสรรค์ครับ ตัวแทนจากโรงเรียนนาเชือกวิทยาสรรค์เชิญครับผม เป็นอุปกรณ์การแข่งขันกีฬาครับเป็นอุปกรณ์ซ้อมกีฬาครับมีตะกร้อมีวอลเลย์มีฟุตบอลครับที่ทางโรงเรียนเพิ่นขอมานะครับ ทางเจ้าภาพเลยจัดให้ครับเป็นอุปกรณ์กีฬานะครับผม
เขาจะสวยกว่าไก่ ปานงัวงามคู่
ขอบคุณครับ ลำดับต่อไปครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองเม็กครับรับมอบโดย คุณธัญลักษณ์พักไทยสงฆ์ครับผอ.รพ.สจ.หนองเม็กครับ เป็นเครื่องวัดความดันของเครื่องนะครับแล้วก็เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักเอาช่วยจังหวัดครับยกขึ้นสูงๆจังหน่อยมันยังใส่ยกขึ้นใส่ยก
แต่งตัวสวยๆแล้วก็ไปยิ้มแข่งกันเด้อ
เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักแล้วก็เครื่องวัดความดันครับ
แต่งตัวสวยๆแล้วก็ไปยิ้มแข่งกันนะจ๊ะ
พี่น้องเป็นที่ให้บริการให้มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยนะครับในการ ดูแลรักษาพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นนะครับผม
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้
ลำดับต่อไปครับโรงพยาบาลนาเชือกครับ
คลิป เดี๋ยวให้น้องแต่งหน้าแต่งตาสวยๆแล้วก็จั่งไปหาคุณแม่
ตัวแทนจากโรงพยาบาลนาเชือกครับ
ก่อนสิออกจะไปหาคุณแม่เด้อ
งานนี้เอาแตะป้ายก่อนครับเพราะว่าเอามาสิ่งใหญ่กูก็สามารถที่
ไปยิ้มสวยๆแข่งกันไผสิงามกว่าไผ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่
เอามาให้พี่น้องนะครับเอามาให้ทาง
นะจ๊ะ
โรงพยาบาลตรงนี้ครับ